วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
บอร์นมัธ อันดอนี่ อิราโอลา กุนซือชาวสเปน มีทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ให้เลือกใช้งาน แม้ว่าอดัมสมิธจะยังคงเล่นไม่ได้จนถึงช่วงเบรกทีมชาติก็ตาม คาดว่าอเล็กซ์ คิเมเนสจะยังคงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาต่อไป ในแนวรับ สี่ คนร่วมกับบาโฟเด ดิยากิเต้ มาโกสเรซี่ และอาเดรียน ตรุฟแฟ ขณะที่ไทเลอร์ อดัมส์กับอเล็กซ์ สกอตโชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจสำหรับการจับคู่กันในแดนกลาง เอวานินสัน จะเป็นกองหน้าตัวเป้าต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเอเนส อูนันกำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บรุนแรงที่หัวเข่า ฟูแล่ม มาโกซินวา กุนซือชาวโปรตุเกส ยังคงกังวลกับความฟิตของราอุล ฮิเมเนส ซึ่งอยู่ระหว่างการประเมินหลังจากอาการบาดเจ็บหัวเข่า ขณะที่โรดิโก มูนิส กองหน้าอีกคนก็บาดเจ็บจนเล่นไม่ได้ในสุดสัปดาห์ที่แล้ว หากบรรดากองหน้าตัวเป้าธรรมชาติไม่พร้อมลงสนาม อดามาตราโอเร่อาจได้เล่นตัวจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ สิบเอ็ด ของเกมกับแอสตันวิลล่า ซานเดอร์เบิร์กจะจับคู่กับซาชาลูคิชในแดนกลาง ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กยังเป็นโยอาคิมอันเดอร์สันและคาวินบาสซี่เหมือนเดิม สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาด บอร์นมัธ สี่ สอง สาม หนึ่ง จอร์เจ เปโตรวิช อเล็กซ์ คิเมเนส บาโฟเด ดิยากิเต้ มาโกส เซเนซี อาเดรียน ตรุฟแฟ ไทเลอร์ อดัมส์ อเล็กซ์ สกอต อังตวนเซมินโย มาร์ค ทาเวเนีย เดวิด บรูคส์ เอวันอินสัน ฟูแล่ม สี่ สอง สาม หนึ่ง แบรนเล่โน ทิโมธี กัสตานเยอร์ โยอาคิม อันเดอร์สัน คาลวิน บาสซี่ ไรอัน แซเซนยอง ซาชา ลูคิช ซานเดอร์เบิร์ก แฮร์รี่ วินสัน จอช คิง อเล็กซ์ อีโวบี อดามาตราโอเร่ ผู้ตัดสิน ไซมอน ฮูเปอร์ บอร์นมัธเป็นทีมที่เล่นบอลทรงดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับการเล่นในรังที่ค่อนข้างมีทีเด็ด ขณะที่ฟูแล่มออกนอกบ้านไม่น่าไว้ใจเลย แถมสถิติพบกันที่สนามแห่งนี้ในช่วงหลังเจ้าถิ่นก็ข่มมิด เชื่อว่าเดอะเชอรี่ส์ดีพอที่จะเดินหน้าเอาชนะได้ ผลที่คาด บอร์นมัธชนะฟูแล่ม สองต่อหนึ่ง